สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ มา ไปเที่ยวเพื่อนๆเอ้ย ไปโลด้านะคะ ไปโลด้าไปกินข้าวทุ่งนาแต่เช้ากันพี่น้อง 11 โมงเช้านะคะ มื้อนี้ 11 โมงแล้วพี่น้อง ไปกินข้าวแต่เช้าเด้อ เล่นโทรศัพท์หลายก็สิเมารถพี่น้อง เมื่อคุณป๋าซะ ป๋า ให้คุณป๋าไปส่งทุกอาทิตย์นะคะ ไปหาเล่นก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กพี่น้อง เบื่อเซ็ง คิดฮอดบ้านก็บ่ได้กลับ คิดถึงประเทศไทยก็บ่ได้กลับนำเขา ได้ขับรถเล่นแป๊บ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 
Man driver bare 8 grader ute.
ขับรถเล่น 5 นาที 10 นาทีพี่น้อง นั่งไกลก็บ่ได้ เมารถ ขี้แบ๊ะ ขี้แบ๊ะ คุณป๋าเราอายุหลายแล้ว ยังแข็งแรงกว่าเฮาอยู่ คิดถึงทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศไทยเอ้ย ปีหน้าเจอกันยังไง หาวิธีจะกลับจนได้ละปีหน้านี่ คิดถึงลูกหลาน คิดถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้สวนแอปเปิลก็บ่มีแอปเปิลแล้วพี่น้อง แอปเปิลเบิดแล้ว ทุ่งอาม นะพี่น้อง แอปเปิลหมดแล้ว
Et par til nå.
นะ หาแกแอปเปิลทำไมอะ โอ้ย แกแผ่นแอปเปิล แอปเปิลเบิดหน่วยแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็ไม่ได้เก็บแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่งวันอาทิตย์ถนนว่าง ถนนว่างเลยนะคะ มีแต่คุณป๋าเรานะคะ ใจดี ชวนไปไสไปเบิดพี่น้อง ชวนเราไปไสไปหาไปเบิด ใจดีนะคะ เนี่ยพี่น้องถึงไปไส หนีไปไสก็หนีบ่ได้พี่น้อง โอ้ย หนักแขนพี่น้องเอ้ย ยกแขนบ่ขึ้น ปวดแขน 3 นาทียัง 2 นาทีแล้ว ถ่ายวิดีโอมื้อละนิดมื้อละหน่อยนะคะ เขาให้ถ่ายแค่มื้อละ 3 วินาทีพี่น้อง 3 นาที ให้ถ่ายแค่ 3 นาทีนะคะ ลงในยูทูบซื่อๆพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ มีคนติดตามหลายขึ้นหลายขึ้นพี่น้องเอ้ย ไร้สาระก็มีคนติดตามอยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ 368 คนแล้วนะคะ ในช่องยูทูบมาดามวันนะคะ ได้ยากยากพี่น้อง ยูทูบนี่พี่น้อง มันต้องมีอีเมล ลง กดแต่ละเทียมันต้องได้ลงอีเมลพี่น้องใน YouTube นะคะมันเฮ็ดยาก นะคะ นี่อีก 15 นาทีถึงแล้วนะคะ รักกันนะคะ อ่ะเบิ่งทุ่งนานิดนึง ทุ่งนานิดนึงนะคะ วันอาทิตย์ นี่ 12 grader นะคะ
Tung nå.
นะทนทน
Åtte i stad.
นะทน เห็นทุ่งนาว่าพี่น้อง นะ ผลไม้กับเบิดแล้ว โอเคนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ